แล้วก็เมื่อวานนี้สถิตินะคะ ทางคุณปาเทพปานเทพพัวพงพันธ์ค่ะ คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัยมหาวิทยาลัยรังสิตในฐานะกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสื่อสารประชาสัมพันธ์ การใช้กัญชาอย่างเข้าใจกระทรวงสาธารณสุขนะคะ อาจารย์ปานเทพเนี่ยเป็นโฆษกของคณะกรรมการชุดนี้นะคะ บอกว่าหลังจากวันแรกที่มีการเปิดให้มีการจดแจ้งกันนะคะ ทั้งในเว็บไซต์และก็แอปพลิเคชันปลูกกัน คนเข้าไปมากถึง เก้า ล้านกว่าครั้งค่ะทำให้เว็บล่มนะคะ แล้วก็ยังไม่สามารถจะรับจดแจ้งได้ทั้งหมดทุกราย เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ปลูกกันที่เป็นประวัติศาสตร์ การกลับมาของกัญชาในประเทศไทยที่จะนำมาใช้เพื่อทางการแพทย์ ดูแลสุขภาพและฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะสำหรับเมื่อวานนี้วันแรกค่ะ แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ได้มีการออกไปรับรองอัตโนมัติในการจดแจ้งสำเร็จคือ สาม ขั้นตอนที่ว่าพอคุณทำเสร็จปุ๊บเนี่ยใบจดแจ้งอิเล็กทรอนิกส์จะออกมาทันทีเลยนะคะ ได้มาทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย รายค่ะ แบ่งเป็นการออกการรับรองจดแจ้งเพื่อขอปลูกสำเร็จจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นแปดร้อยสามสิบเจ็ด ราย เป็นกัญชาขออภัยเมื่อกี้เป็นกัญชานะคะ เป็นกัญชงอีก ห้าพันสี่ร้อย รายค่ะ โดยทางอย.กำลังปรับปรุงเว็บไซต์และแอปพลิเคชันให้รองรับได้มากขึ้นกว่านี้นะคะ